มองแทบไม่เห็น
ครับผมมาดูเมนูนี้เมนูยำเอ็นแก้วเนื้อน่องลายนะครับผมมาในราคาจานละ150 บาทสำหรับยำเอ็นแก้วเนื้อน่องลายนะครับผม มา นี่จะมีเอ็นแก้วกับเนื้อน่องลาย2อย่างรวมกันนะครับผมในราคาจานละ150 บาท ใครอยากจะชิมรสชาติก็แวะเวียนกันมาได้พิกัดถนนเลี่ยงหนองมนนะครับมาทานคู่กับซุปอะไรก็แล้วแต่ มาเลือกดูนะครับผม ฝากกดบันทึกเพิ่มเพื่อนไว้ด้วยครับขอบคุณครับ ครับผมต่อไปก็มาดูเมนูที่ขายดีนะครับผมเป็นเมนูสามขุนพลหม้อไฟนะครับผม ก็จะประกอบไปด้วยหางวัวเอ็นแก้วน่องลาย3อย่างรวมกันในหม้อไฟนะครับปรุงรสชาติจัดจ้านไปเสิร์ฟพร้อมเตาแก๊สไปนะครับผมปรุงเผ็ดปรุงเปรี้ยวแล้วก็ปรุงเค็มนะครับผมใครอยากได้เผ็ดและเปรี้ยวเพิ่มก็สามารถแจ้งบอกพนักงานที่ร้านได้นะครับผมที่ร้านจะมีซุปหลายๆอย่างนะครับเมนูนี้เหมาะสำหรับ2คนนะครับผมหรือคนเดียวก็ทานได้ครับผมในราคา250 บาทนะครับผม ราคา250 บาทนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากลองเมนูแบบไหนแวะเวียนกันมาได้นะครับเดี๋ยวจะมีผักโรยนะครับตบท้ายนะครับแล้วก็ด้วยหอมเจียว หอมๆนะครับผม ที่ร้านจะมีซุปหลายๆอย่างนะครับพิกัดถนนเลี่ยงหนองมนนะครับ พิมพ์ชื่อร้านที่ Google Map นะครับพิมพ์ชื่อร้านซุปหางวัวถนนเลี่ยงหนองมนนะครับแผนที่ก็จะขึ้นมาเลยขอบคุณมากๆฝากเพิ่มเพื่อนฝากบันทึกเอาไว้ก่อนขอบคุณครับ